เห็ดได้แล้วคุณผู้ชมหลายคนก็คิดถึงตอนเอาไปปรุงไม่ใช่เห็ดระโงกนะคะนี่เป็น
ครับ
เห็ดถอบค่ะที่จังหวัดพิษณุโลกร้านข้าวซอยที่ถนนศรีหราชเดโชชัยตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองพิษณุโลกเขานำความอร่อยรสชาติเข้มข้นมารวมกับความอร่อยของเห็ดถอบจากอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะเมนูที่เขาทำขึ้นมาใหม่ชื่อว่าข้าวซอยเห็ดถอบ
ครับ
คุณกลืนน้ำลายเลยนะ
โอ้โฮ เห็นแล้วอยากกินน่ะคุณสิริมา โอ้โฮ ดูสิบีบมะนาวด้วย
ค่ะเจ้าของร้านบอกว่าที่ร้านมีเมนูอาหารหลักก็คือข้าวซอยหมูข้าวซอยไก่แล้วก็เนื้อตุ๋นนะคะนอกจากนั้นก็มีข้าวซอยหมูกรอบข้าวซอยหมูทอดโทคัตสึแล้วก็เมนูล่าสุดเนี่ยค่ะ
โอ้โฮ
ข้าวซอยเห็ดถอบมาจากอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนซึ่งเห็ดถอบช่วยเพิ่มรสสัมผัสในข้าวซอยได้เป็นอย่างดีและเมื่อกินกับน้ำข้าวซอยสูตรคุณยายก็เลยอยากจะให้ทุกคนลองไปรับประทานกันในช่วงหน้าเห็ดถอบแบบนี้ค่ะ
ปกติเขากินกับน้ำพริกข่า อ่าทีนี้เรามีร้านข้าวซอยเราก็เลยเฮ้ยลองกินกับข้าวซอยดูซิ พอกินแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเพิ่ม texture ในข้าวซอยได้ดีเหมือนกันเพราะว่ามันจะรู้สึกกรุบกรุบกรอบกรอบพร้อมกับน้ำข้าวซอยที่เข้มข้นของทางทางเราอะครับมันจะเข้ากันได้ดีมากเลยรวมทานกับพวกเนื้อสัตว์ด้วยถือว่าเป็นการเพิ่ม texture ในข้าวซอยที่ดีมากครับตัวนี้
ส่วนราคาขายค่ะข้าวซอยหมูเนี่ยถ้วยละหกสิบเก้าบาทข้าวซอยไก่หกสิบเก้าบาทเหมือนกันข้าวซอยเนื้อแปดสิบห้าบาทถ้าเพิ่มเห็ดถอบเนี่ยก็ถ้วยละห้าสิบบาท ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวถ้วยละหกสิบเก้าบาทคุณผู้ชมถ้าอยากกินพิเศษหน่อยก็
ครับ
บวกไปอีกห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกด้วยใครที่สนใจจะไปลิ้มลองความอร่อยก็สามารถไปกันได้นะคะคุณผู้ชมหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารพอเห็นเมนูแบบนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าดูแลจากที่เจ้าของร้านเขาเล่าบอกว่า
ครับ
texture เนี่ยมันเข้ากันนะ
อืมกรุบ
อืม
ๆ กรอบ ๆ อะไรแบบนี้หรือเปล่า?
<laughs> หิวแล้วนะคะเช้านี้
โอ๊ย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเรายังรายงานกันอยู่เลยว่าเห็ดถอบ หรือว่าเห็ดเผาะกิโลกรัมหนึ่งคือ
อา
สี่ร้อยห้าร้อย บาท หกร้อย
ค่ะ
บาท แล้วแต่พื้นที่ เมื่อวานนี้ครับในพื้นที่ภาคเหนือเริ่มมีคนมาบ่นกันแล้วว่าเห็ดถอบเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ราคาร่วงนะ ล้นตลาดกิโลกรัมหนึ่งเหลือ
อ๋อ
แปดสิบ บาท
อา
เออ ถ้าเป็นพื้นที่ชุมชนอำเภอแบบอยู่ในพื้นที่ไกลๆหน่อย
อา
มันล้นตลาดครับ ตอนนี้กิโลกรัมหนึ่งเหลือ แปดสิบ บาทเท่านั้นเอง
ค่ะผู้ประกอบการที่อยากจะถนอมอาหารเนี่ยค่ะสามารถซื้อในช่วงนี้แล้วก็เก็บเอาไว้ในขายช่วงในไว้ขายในช่วงที่ไม่มีเห็ดถอบถูกไหมคะ
ครับ ใช่ ครับเอ่อ ถ้าเห็ดออกเยอะ ราคามันก็จะร่วงแบบนี้
ค่ะ
สภาพอากาศที่เหมาะเนี่ย คือเวลาชาวบ้านเขาดูเขาจะดูว่า อ่า มีฝนตกแล้วมีแดดออก ถ้าฝนตกสลับกับแดดปุ๊บ
อืม
เห็ดถอบจะออกเยอะ แต่ถ้าฝนตกต่อเนื่องทุกๆวัน เห็ดถอบ เห็ดต่างๆจะเริ่มน้อยลง